เริ่มแล้วทีมงานอาจารย์สาคร สิทธิ์เจ๊บอลนะมาแล้วต้นกล้วยวังเห็น อันนี้ไม่ได้ใส่เสื้อแดงนะใส่เสื้อแดงไม่ได้ใส่เสื้อลายไม่ได้เป็นผู้เบา แต่จะดูว่าคนนี้ได้5 ยกนะ3-2มุมแดงนี่จากฝั่งของศรีรัตนะครับ แม่เพชรพญาไทยวันนี้ น่าชนะ แต่ว่าเสมอ วันนี้ครับ เพชรพยัคฆ์สอนนครโจม เพชรพญาไทยแล้วก็ครับกำนันสุวิทย์ใหญ่เมาเชิญเชิญนั้นตัวเลยกำนันสุวิทย์เชิญเชิญบนเวทีเลยนี่ทีมงานรวมกันในหมู่บ้านของโพธิสวัสดิ์18 กุมภาครับโอ้แข้งขวาไป เอา ขอ5 ยกให้ไม่ได้5 ยกนะนิคมนะเอามังกรทอง เรียนเชิญนะโอ้แข้งขวาเอาปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บขวาอีกแล้ว ขวาอีกแล้ว ขวาลำตัว รับมากๆยับบ่อยๆเนี่ยไม่ดีนะไอ้ซันเดย์ ขวาดิอันนี้เป็นมันเดย์นะไม่ใช่ซันเดย์ขวาโอ้ยลอกกันคอครับ สามพยัคฆ์ ขวามาแล้วซันเดย์ แต่ดูว่าขยับไปใหม่ครับทางด้านของ ซันเดย์ ลูกพ่อบ้านถึงใจอยู่แล้วก็นี่ จบยกที่หนึ่งครับหมดยกที่หนึ่ง คู่ที่8ครับคู่ที่8นี้จะเป็นคู่หลังสวนครับววนาสวรรค์กับทางด้านของธีรพัฒน์วันดีเกษตร ยกที่สองครับมาดูว่าแดงนี่เคยชนะมาแต่วันนี้ จะเหมือนวันวานหรือเปล่าก็ต้องดูครับ ได้สูงได้ลอยครับสามพยัคฆ์สองโอ้ขวาขวานี่จะเล่นของสูงก็ขวาอีกแล้ว เอาให้อยู่นะไม่อยู่อาปากออกขวา แข้งขวาต่อยขวาขวาไป
เตะขาเตะขาลูกเตะขา เตะขาลูกเตะขาเตะขา
ต้องวัดใจครับอย่างนี้ ต้นเอาไม่อยู่ท้ายๆนี่ต้องวัดใจ
เตะขาลูกเตะขา
นะ ขวาก็ยังไม่สูงครับทางด้านของสามพยัคฆ์ นี่จากฝั่งของศรีรัตนะครับ แถวสอนนครตูมขวา
เตะก่อนเตะ
จบยกที่สองครับจบยกที่สอง
บอกมันเตะก่อนเลยบอกเตะขาก่อนเลย
แล้วก็คู่ที่สี่ครับเงาน้อยกับทางด้านเพชรนภาครับ ทีมงานเงาน้อย กับเพชรนภาก็แจ้งยอดครับเพชรนภา จากนั้นนี่เป็นคู่ของทางด้าน สองพยัคฆ์สอนนครตูมกับลำน้ำโขงครับก้องธรณีมวยไทยแจ้งที่ 3,500 3,500 บาท ลำน้ำโขงก็ฟ้าลิขิตมวยไทย คู่ที่6ก็จะเป็นคู่ ดาวเด่นโสงามวิไลกับธนัทเงา นายกแอดพายุ คู่ที่7ยอดไอคิวสิทธิ์หม้อน้ำกับมงคลเล็กเพชรบางรัก คู่ที่8ครับวันมงคลอลงกรมวยไทยกับก้องวนาววนาสวัสดิ์ คู่ที่9หลังสวนครับหลังสวนววนาสวัสดิ์กับธีรพัฒน์วันดีเกษตรคู่10เดิงลับ พอพิเพชรกับด้านชนะชัยครับแม่ววนาสวรรค์ในต่อเนื่องเลย นะ11ก็จะเป็นคู่พลอยมณีกับพรทิพย์นะ จบ ยกที่3ครับ ท่าน นายกร้านนะครับศรีเกตก็เชิญที่รับผู้บรรยายด้วย คู่ต่อไปครับคู่เงาน้อยนายกเอ็นพยุกับราชเพชรนภาสิทธิ์ปอชัยครับ แล้วก็สองพยัคฆ์กับลำน้ำโขง คู่ที่6จะเป็นดาวเด่นโสงามวิไลกับเงา นายกแอดพยุ ยกที่สี่ครับ นักมวยที่มากับก๊อฟไซโนครับเชิญรับผู้บรรยายครับก๊อฟไซโน ดูตัวด้วยนะครับก๊อฟไซโนครับ ยกที่สี่ครับยกที่สี่ครับ 3,200 บาท ว่าได้ตรงว่าเลยครับ แข้งซ้ายแข้งขวาครับจะได้ของสามพยัคฆ์ แข้งขวาที่ลำตัวขวาไปเลย ขวาอีกแล้ว เนี่ยแข้งขวามาซันเดย์ ขวาหลุดไป ยกที่สี่ครับยกที่สี่ ว่าได้ตรงว่าได้ครับ ขวาหลุดไปแต่ของซันเดย์ใกล้ๆครับใกล้ๆยกสี่นะยกสี่นะ แข้งขวาไปขวาโอ้ ขวาได้เป็นแข้งครับแต่ของซันเดย์ กำลังฮุบตัวอีกแล้ว ขวาครับแต่ว่าของสามพยัคฆ์ ต้องรับตัวก็อย่างนี้อ้าวใกล้ๆครับใกล้ๆเลยต่อยขวาแข้งขวามาแข้งขวาไปทีซ้ายสามพยัคฆ์ระวังใจนะหนู ขวาหลุดไปครับต้องใกล้ๆครับต้องไปใกล้ๆใกล้มาเอาขวาอีกแล้วซันเดย์ แต่ว่าแข้งขวา ต้องลูกขยันก็ต้องต่อเนื่องนะ ขวาอีกแล้วแต่ได้ของสามพยัคฆ์ ซ้าย นี่ไกลๆครับแข้งซ้ายโอ้ ไม่ต้องต่อเนื่องครับจบยกที่สี่ครับจบยกที่สี่ นี่ทำได้ก็ต้องทำให้มันต่อเนื่อง เพชรพยัคฆ์เอาเมื่อยๆนะ แม่แล้วเจ๊บัตร แล้วก็มีฝั่งโอ้เยอะเริ่มเดี๋ยวเขาทยอยเข้ามาแล้ว นี่แฟนพันธุ์แท้แฟนคลับของนายกรักศรีสะเกษ ทุกคนมวยรู้จักดีครับ ยาวไก่ชนมวยไทยแล้วแต่รวมตัวรวมกันแล้วเอาสามแล้วสามนิ้ว สองพยัคฆ์สองพยัคฆ์รับรวมด้วยครับสองพยัคฆ์ นี่สองพยัคฆ์ คู่ต่อไปนะครับคู่ต่อจากคนนี้จะเป็นเงาน้อยกับเพชรนภา สองพยัคฆ์ รับรวมด้วยครับทีมงานอาจารย์อิทธิชัย ทีมงานของสอนครตูมรับรวมด้วยต่อไปยกที่5ยกสุดท้ายครับ ก๊อฟไซโบนครับถ้าเดินทางมาถึงแล้วเชิญที่รถผู้บรรยายด้วย คู่ที่11นะ11จะเป็นพลอยมณีกับทางด้านพรทิพย์12แคนชัยกับพันธงเล็ก12ครับแคนชัยเดชพันดักรัตนบุรีกับ ฟันธงเล็กมีร่มเย็นคู่ที่12นะ คู่เปิดนี่ทางด้านของเมษากับทางด้านของ เพชรนานาครับ ทีมงานเพชรนานาเกียรติชัชนันครับได้เดินทางมาถึงแล้ว แจ้งด่วนเลยครับแจ้งด่วนเลย ยกที่5ยกสุดท้ายครับ 3,200 บาทจะอยู่ที่ วังหินหรือว่าศรีระโวแข้งขวาลำตัวพอได้ช่วงล่างเอาต้องยกขยันก็ต้องขยันหนูเอาพลอยแล้ว3เอา4เอา ไป 6 บอกแล้ว นี่ถอนแขนสำเร็จจะเป็นเดิมพันเยอะนะ โอ้โห นี่รับ7 8 10 แข้งเลย สันเดย์ครับยังไม่ถึงวันนี้ก็จะถึง